แล้วครับกระต๊อบก็ใกล้แล้วแล้วครับผมกระต๊อบน้อย หรือเถียงนาน้อย <laughs> ใกล้แล้วครับ บรรยากาศ แปลงผักเพิ่นกำลังเกิดกำลังงามครับ ยายมาเบิ่งแปลงผักแปลงหยังเพิ่นปลูกเบิดครับ ปลูกผักสวนครัวจักผักหยังแหน่เพิ่นว่าผักกินได้เพิ่นว่าต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมยายปลูกไว้ใหญ่แล้วครับกับผักบุ้งครับ เพิ่นปลูก เป็นข้อเป็นคู่เพิ่นเด้เพิ่นปลูก <laughs> ผักบุ้งกำลังใหญ่ อันนี้ผักกระแยงครับ ปลูกไว้ผักกระแยงเอาไว้ต้มส้มกบ ต้มส้มปลาไว้ซั่นครับ <laughs> ปลูกไว้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับกลับมาพอกันคือเราครับ เขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินซกเล็กลาบลอยเลือดขมๆต้มขมๆครับผักเต็มถาดผักนี่บ่ต้องหยังเด้อครับผมกินลาบผักต้องเต็มถาดบ่เบิดบ่เป็นหยังว่าแต่เฮาเห็นผักเห็นลาบให้มันสุขใจกินกระแซ่บบัดนี้
แม่นจ้า
มา
มาจ้าพี่น้องจ้า กินนำกันจ้าแซ่บๆจ้า
มาพี่น้องครับ กินนำกันครับผมขาดมะละครับมื้อนี้แต่ว่ามีบักลิ้นฟ้าแทน
อืมกินกับข้าวเหนียวด้วยจ้าพี่น้องจ้า
เฮ้อ แซ่บๆเนาะตุ๋ยจักบาทกันนะ
เดี๋ยวไล่แตก
ได้แต่พี่น้องพริกเด็ดๆพี่น้องเอ้ยคำแรกให้พี่น้องครับมันมัน
<laughs> ไล่แตกนะเหมือนจ้ะ
อืม
มาจ้าพี่น้อง
พี่น้อง
อืม
ผมใจบ่เรื่อง
จับแห้ง <laughs>
ต้มครับ อืม สุดยอด โอ้ เด็กการอยู่เด้อ
เบียร์แบ่งไปให้แม่กินแม่ว่า เกิดมาหกสิบปีกินลาบเลือด <laughs> แม่บ่ค่อยกินจ้ะ แต่ว่า หนุ่ยเฮ็ด แซ่บคักเมื่อ กินจนแบบอู้แซ่บแท้แซ่บแท้เพิ่นว่า
สุดยอด
<laughs> นั่งนั่งกินมื้อกี้ แบ่งไปให้แม่ก่อน <laughs> อืมกระเทียม อืม แซ่บแน่
อืม อืม
อืม
เพิ่นว่า ภาษาใจมื้อนั้นบ่ได้ซดน้ำ มื้อนี้ขอซดน้ำเพิ่นว่า
อากาศเย็นๆนะจ๊ะ ซดน้ำร้อนๆแล้วรองคอมีแรง เครื่องในด้วยจ้ะพี่น้อง
อืม
ต้มเครื่องใน แม่นบ่
อืม
อืม แซ่บจ้ะ อืม
สมัยแต่ก่อนครับ
น่ะ
ผู้สาวกินเลือดเนี่ยว่า แต่งตัวดีมากินเลือดบ่ว่าสมัยแต่ก่อนผู้ชายเรียกเบิ่งสนั่น <laughs> คักเด้
เพิ่นว่ามักผู้สาวกินก้อย <laughs> มักบ่
มันจังบู
<laughs>
มันจังบูเนาะพี่น้องเนาะมันจังบูครับ
ผู้สาวคุยแอนคุยลาบบ่
สุดยอดครับ
<laughs> จ้า อืม ฟิน
อืมนี่พี่น้อง ร้านหมูนี่ก็ดี ต้ม มันจัดให้มาครั้งหนึ่งเนี่ยอืม อืม
ลาบเฮ็ดเองจ้ะ แต่ว่าต้มนี่อัน หนุ่ยไปซื้อกับหมู่เพิ่น
ครับ อุดหนุนนะครับ อุดหนุนหมูพวก ไป ตามไปเรียนน้ำพันน้ำ ผัก ผักบัวลายผมบ่มักกินปานใดเด้ผมมักกินผักหลายๆ ครับ
อันนี้ เกือบโลเนาะ ไปซื้อเนื้อมาลาบเองจ้ะ กินเนื้อต้องกินเช้าๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
สีอ่อนเนี่ยเนาะ มือหนึ่งสิกินปนอยู่หรอกเนาะอยากกินปนเนี่ย
ตอนเบียร์อยู่กับย่าน่ะ กินป่นดูดู กับปูมื้อ เดี๋ยวก็ป่นกับปูเดี๋ยวก็ป่นปลา
ห่วย ก็คุยมาค่ำไงเนี่ยสิขึ้นก็บ่ได้
ผู้บ่าวคุยผู้บ่าวคุยก้อย
ผู้สาวแห่งหมัก
<laughs>
อืม
อืม บอกฮอดป่นเนาะ แม่หนุ่ยแม่ย่าเบียร์ กับปู มักเฮ็ด ป่นปลาป่นกับปูยามยามกับปูนาหน้ากับปูนา อู้ย เขามาขายจ้ะพี่น้องแล้วก็มานั่งแคะแคะแคะไข่ปูมันปูจ้ะเอามา ลาบเนาะเอ้ยเอ้ยบ่แม่นเอามาป่นเนาะเป็นป่นกับปู สุดยอดเลยจ้ะแซ่บคัก มันมัน เพราะว่าปู่กับย่าเพิ่นสิบ่ค่อยกินของทอดของบ่ค่อยบ่ค่อยกินอาหารไทยจ้ะกินอาหารอีสานบ้านเรา
กินนี่แหละครับกินคือผมนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นหังบ่มักค่อยกินต่ำคือผม ผมมักกินต่ำ
เพิ่นกินอาหารอีสาน เพราะว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเนาะจ้ะสิบ่กินมันสิบ่กินหยังซี้เพราะว่า เพิ่นเป็นความดันเป็นไขมันจ้ะเบาหวาน
อืมจับ
ของมักเนาะ
เอ้ยไม่พอที่เรา
นี่เขาเองเลย
เดี๋ยวมีอีกครับครับ เจริญอาหารครับ <laughs> เอาพักมา ชื่อร้านมันเผากันเลย อืม บ้า เขาท่าเป็นเลือพี่น้องเอ้ย ผมเกิดมาอีสาน
น้ำตาแตก
ส่วนก็ลูกอีสานแถบผมสมัครคักมักนาแน่แท้ของแบบนี้ ครับอยู่ไกลผู้สาวอย่างเขาหนีอยู่ ให้เป็นเจ้าเจ้าสีนี้ข่อยบ่แต่สมัยแรกๆ
โอ้ยก็ยังว่าคบกันพาเบียร์ไปกินลาบนี่หว่า เดทแรก พาไปนั่งกินร้านลาบ คิดในใจกินกินตัวเขาเลี้ยงเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บจ้ะร้านนั้นเนาะ ป้าเนาะ
เผ็ดบ่แพงเครื่อง สับบัด
มันก็บ่ได้ว่ามีลาบ ลาบก้อยลาบดิบต้มอย่างเดียวเนาะมันก็มีอัน เสือร้องไห้ย่างอิหยังซี้เนาะจ้ะพี่น้อง ของแซ่บ <laughs> มีแต่ของแซ่บแซ่บ
เผ็ดเนี่ย
เผ็ด
ลุยต่อ มันเป็นแสบ
อืม
อืม
โอ้ยน้ำตาแตก
กัดพริกหรือกัดกระเทียมคือแบบน้ำตาแตก
แกกระเทียม มันนั่นน่ะ ลิ้นมันออกไหมกระเทียมใหญ่
กัด กัดยังกะยาบ่ซ้ำกัดปลาเลยสิบอกให้
อืม
<laughs> ออกมาทางย้องอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีหยังจ้ะ แต่ละมื้อ หยอกแต่กัน จักปี <laughs> เกือบยี่สิบปี
เบ้าหยอกกันซ้ำเท่าครับ
สิบกว่าปี แปดสิบเก้าปีหยอกคือเก่าจ้ะ หยอก
ไปหยอกย่ำเถ่าเพื่อได้หน่อยมันเห็นว่า เขาสิตายหยอกกันว่าเนี่ยครับหยอกกันก่อนเถ่าซ้ำเถ่า
พอได้พอได้เป็นสีสันจ้ะ สีสันชีวิตนะจ้ะเนาะ อืม
ไปกินลาบ
ถือใจถือใจครั้งหน้า <laughs>
ไปกินลาบกับลุง แต่เป็นเรียนมัธยม ต่ำนี่พี่น้อง
พี่จำแบบนั้น
แล้วตีมือแล้วตีมือปลาข้ามเขาโดนได้พี่น้องเป๊ะหลดแล้วเขาลุดลงเสีย แสบยังมาทันจะไปจำกินเนื้อครับเฮ็ดจังซี่ โอ้ย
ตีไป
โอ้ยกินตั้งที่ว่ามันว่า กินมันเนี่ย
<laughs>
คำเดียวเท่านั้นผม ต่อมา กินขึ้นเราเลย เอาดีแท้ๆนะ แต่ลิ้นผมอ่ะ
ไผ่ลุงหล่อมอ่ะ
อืม
ปูหล่อม
อืม ก็ดีที่แล้วแต่ แต่แล้ว ผมก็บอกติดออกละ เบี้ยงออก ผมบ่มัก
มันขม
มาผมจะเบี้ยงหลาลาเนี่ยนะ มันติดแล้ว แต่มันหวานที่หลังเลยบัดน่ะ บ่กล้าให้เรา
แซ่บ
อืม มันขมหวานเนาะ งั้นมาขมมาเลยผมเลย มันเผ็ดทั้งวัน โอ้ยขาทาขาทา
สิลอยกระทงแล้วจ้ะพี่น้องจ้าอีกจักมื้อ อีกสองมื้อ
สองมือบ่
อีกมื้อนึง
นี่สิบเจ็ด เป็นบ่วันหวยออก เป็นนี่บ่
เตรียมของจ้ะ ขายของ
หวยออกมือไหน
หวยออกหมู่บ้าน
โอ้เผ็ด
เผ็ดอีหลี เผ็ดอีหลีหน่อย
ต้องกินเผ็ดกาเข้าไปมันเผ็ด
กัดกระเทียมออกไปแห้งเผ็ด ดิบมันออก
อืม
แซ่บจ้ะแซ่บคือเก่า อัน สอนการบ้านลูกจ้ะตื่นขึ้นมาเรียนออนไลน์เนาะจ้ะ ผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้ะ สอนการบ้านลูกนั่นเมื่อยก็เฮ็ดงานอีกจ้ะ
ว่าสิกินกันบ่
ต้องอ้อยเอา
ผมเนี่ย ว่ามันกินหัวลูกเลยผม
กับเด็กน้อยนะจ๊ะต้องอ้อยเอา โอ้ยร้อยแปดเหตุผลเด้เบียร์ ร้อยแปดเหตุผลสรรหาจักคำใดเนี่ยสรรหามาเว้า เด็กน้อยผู้ชายเนาะจ้ะ บ่ค่อยอันนี้ปานใด ถ้าแบบว่า ถ้าเพิ่นตั้งใจนี่คราวเดียวแล้วจ้ะ
ธรรมดาแล้ว
แต่ถ้าเห็นหมู่นี่ เห็นหมู่มาเล่นแถวๆหน้าบ้านเอาแล้ว บ่เป็นตาอยู่แล้วอยากไปเล่น
น้ำต้มขมแซ่บขมลำลำ
<coughs> ลมจ้ะ ลมเย็นดี
อืม มึงเลยพี่น้อง อยู่ไก่โพด สุดยอดเลย ละกินลาบ กินแบบพักหลายๆเนาะ เหลือกระสร้างมัน มันมาเป็นสวนครับแซ่บ ผู้สาวกินคำใหญ่นะเดี๋ยว แต่สมัยเรียน โอ้ยสูสูสูเอินโมนะครับ ขับรถเลย ผ่านหน้าบ้านเขา ไปหอดโรงเรียนสู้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 เห็นอยู่วะเห็นยัง สาวหนึ่งนั่งกินลาบ โอ้คำบางอย่างหนึ่งเลยท่าน แดงใจว่าอยู่ท่าน สาวมากินลาบกับคักเติบเลยสมัยแต่ก่อน บิดมอไซค์เนี่ยเออไม่ต้องห่วงแล้วเนาะ ไม่แต่ก่อน
โอ้โห <laughs> สาวใจแบบโอ้โหจักแล้ว
ตามแถว ตามตามอำเภอเฮานะครับ ผู้สาวขับรถไปโรงเรียนใส่ท่อใส่เลื่อนเนาะแป๊ดแป๊ดแป๊ดดังหลัง ยันแต่ผู้ว่าบ่ยิน ผู้ว่าคือกัน เบิ่นคือกันแหละยันแต่ผู้สาวบ่ยิน <laughs> อยู่แถวบ้านบ้านนั้นมันมีพวกประจำปีงานน้ำตกเนี่ย
อืม
ไปเที่ยวน้ำตก บนเมืองไฟแต่ไม่ได้ก่อนครับ ทันไปนี่ว่า เรือหมอลำขึ้นนี่สีได้ยินรถมาโหลดเป็นขบวนโหลดครูบ่าวสาวนะครับไอ้วัยรุ่นเพิ่นนั่น บ้านนั้นบ้านนี้ว่าโจกเตกโจกเตกเบิดคืนบ่ได้นอนหรอกเพื่อนพายุไอ้ข้างถนนข้างถนนครับ โอ้ มื้อนี้ไปส่งหนาวๆแล้วเนาะลมเนาะ ว่าอยู่อย่ามาออกกล้องบ่คือให้แง่ๆอยู่มื้อหน้าสิมาแนะนำมาหวัดหวัดดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องอยู่ดอกครับ
มา
สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ พี่น้องกำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับเนาะถ้าถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับกอดแน่นๆครับอย่าฝ่าว่างผิดพลาดประการใด แล้วก็ขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินดิบเนาะ
ค่ะ จ้า <chuckles> บ่กินเนื้อ
บ่กินดิบ บ่กินเนื้อ บ่ได้เว้าข้างต้นอีกซ้ำล่ะ <laughs> มุ่งมั่มก็ขออภัยด้วยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมสองคนช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า